วันนี้ผลออกมาอย่างนี้เป็นบวกนี้ มีอะไรจะกล่าวความรู้สึก
ลำดับแรกเลยนะคะ พี่ต้องขอขอบพระคุณ กระบวนการยุติธรรม ที่ทำให้เราเปิดโอกาสให้เราเนี่ยได้ใช้กระบวนการเนี้ย มันเป็นโอกาสที่ดี เราผ่านมา 15 ปีเต็มๆ จนถึงวันนี้นะคะ ตั้งแต่ปี 2551 คือตั้งแต่ศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์จนถึงศาลฎีกา เราต่อสู้มาด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรมและข้อเท็จจริง แล้ววันนี้เนี่ยก็ทำให้ เรา ก็พบว่าชีวิตมันก็ โล่งใจ เราก็รู้ว่าต่อจากนี้ไปเส้นทางชีวิตเราจะทำอะไรต่อไปแล้ว มันเป็นคดีสุดท้าย ก็ เราจะรู้เลยว่าสิ่งที่ต้องทำต่อจากนี้ไปต้องทำอะไร แล้วใน15 ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็นบทเรียนหนึ่งของชีวิตเรา ที่ทำให้เรารู้ว่า หน้าที่สื่อมวลชนเราทำหน้าที่สื่อมวลชนมาตลอดเหมือนน้องๆที่เป็นนักข่าวเหมือนน้องๆเราจะใช้ชีวิตเราต่อจากนี้เป็นต้นไป ทำหน้าที่สื่อมวลชนที่ดี เป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชน เป็นประโยชน์กับประเทศชาติ มันเป็นสิ่งที่ดีที่สุด ที่เราจะต้องทำชีวิตนี้จะอุทิศให้กับพี่น้องประชาชนและประเทศชาติ คือมันเป็นคดีสุดท้ายใน 20 ปี
พี่ปองมันเป็นการเกินความคาดหมายว่าเห็นว่าแอบทำใจมาแล้วว่า
พี่เป็นคนทำเป็นคนเตรียมความพร้อมพี่ไม่ต้องแอบทำใจเลยพี่เตรียมความพร้อมทุกอย่างว่าหากเราสู้จนถึงที่สุด แล้ว อะไรจะเกิดขึ้นต้องเกิดขึ้น แต่นี่คือที่สุด พี่ถึงบอกว่ากระบวนการยุติธรรมบ้านเราเนี่ยคือพี่ต้องขอขอบคุณศาล ขอขอบคุณทุกหน่วยงานที่เรา ขอความช่วยเหลือในเรื่องของเอกสารหลักฐานพยานต่างๆขอขอบคุณทุกคน
ศาลให้เหตุผลยกฟ้องว่าอะไรครับ
พยานที่ให้การไม่ตรงกัน ในหลายประเด็นนะครับทั้งเวลาทั้งในเรื่องของพยานวัตถุเช่นรถ ขบวนต่างๆก็เป็นคนละคันกันห่วงเวลาต่างๆขัดกันครับเพราะฉะนั้นศาลฎีกาได้พิพากษากลับเลยนะครับว่าที่ศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์พิพากษามานั้นเนี่ย มีเหตุแห่งการขัดกันเนี่ยก็ต้องถือว่าเป็นการยกฟ้อง
ครับ
จำเลยทั้ง3คนเลยครับ
และในส่วนของจำเลยที่ถูกศาลจำคุก6 เดือนนะครับศาลจากเดิมจำคุกปีหนึ่งถูกไหมฮะ
ครับ
และทำไมถึงยังจำคุกอยู่และยังลดเพราะอะไรฮะ
อ๋อด้วยเหตุที่มีบางส่วนที่ท่านไปเกี่ยวพันอยู่บ้าง
ครับ
ในที่ศาลเห็นว่า เมื่อเข้าไปในสถานีแล้วยังมีภาพปรากฏ นะครับแต่การให้การเป็นประโยชน์ก็ลดลงเหลือ8เดือนแล้วก็ลดลงเหลือ6เดือนก็แสดงว่าศาลท่าน ก็กรุณา พิจารณาในเรื่องการกระทำงานที่เพื่อประโยชน์ประเทศชาติแต่อาจจะมีข้อ อ่อนทางกฎหมายที่มีการกระทำผิดพลาดก็ พิพากษาให้จำคุกก็รอลงเหลือครึ่งหนึ่งครับ
ครับจาก1 ปีแล้วก็ลด8 เดือน
8 เดือนแล้วก็ลดเหลือ6เดือนครับ
ไอ้8ลด8 เดือนด้วยเหตุผลอะไรฮะ
ก็ทั้งสองเหตุผลรวมกันนะครับ
เหตุผลรวมกันว่าการกระทำไปด้วยความมุ่งหมายดี
ครับ ใช่ครับแต่ก็มีเรื่องข้อกฎหมายที่ต้องรับผิดนะครับ
พี่ปองยังเหลือคดีอื่นอีกไหมหรือหมดแล้ว
พี่ปองเหลือแต่กปปส
ยังเหลือ อ่า
อุทธรณ์เหมือนกันนะคะแต่ว่าของพี่ปองเนี่ย ศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์เนี่ย ก็รอการลงโทษ
ครับ
แล้วก็เราก็รอการลงโทษอันนั้นคือรอการลงโทษซึ่งก็ผ่านแล้วผ่านไป2 ศาล
แล้วนั่นเป็นคดีเกี่ยวกับอะไรครับจำได้
กปปส
ไปชุมนุมอะไรที่ไหนยังไง
กปปสนี่เป็นคดีแบบรวม
อ๋อรวมๆมาเลยคดี
เป็นกอง
ก็คือรอฎีกาเหมือนกันถูกไหมฮะนะ
ฎีกามันฎีกามีชื่อหนูไหมกปปส
ไม่แน่ใจว่ามีไหมอาจจะไม่มีแล้วมั้งครับ
ไม่แน่ใจ พี่เข้าใจว่าพี่หมด
หมดแล้วนะ
นี่คือว่าไม่มีแล้ว20
หมดแล้ว
ปีมาเนี้ย เป็น10 คดีเนี่ย
เคลียร์แล้วโล่งแล้ว
วันนี้หมดแล้วคดีสุดท้ายแล้วหมดเรียบร้อยแล้ว พี่ถึงได้บอกว่า ทุกคนพอไม่มีคดีเราก็ใช่มันดีใจนะเราดีใจนะ แต่สิ่งนอกเหนือจากความดีใจอ่ะเราก็คิดว่าเราอายุ62แล้วเนาะเราผ่านมา20 ปี ดังนั้นสิ่งที่ดีที่สุดก็คือว่าใช้วิชาชีพของตัวเองใช้ความเชี่ยวชาญของตัวเองความสามารถของตัวเองนั้นรับใช้พี่น้องประชาชน พี่รู้สึกว่ามัน20 ปีที่มันคุ้มค่ามากพี่น้องประชาชนแบบ ให้กำลังใจเรามามาก แล้วก็โดยเฉพาะคนที่ร่วมมือกับเราอ่ะในการที่จะแสวงหาข้อมูล หลักฐานพยานเอกสารบุคคล ทุกคนที่ให้ความร่วมมือกับเราเนี่ยเรารู้สึกว่าเรามีคนรักเราเยอะมากมีเพื่อนเยอะมาก แล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดเลยที่วันนี้ที่บอกกับเราตัวเราเลยว่า tell people the truth คือความจริงเท่านั้นมีเพียงหนึ่งเดียว เรานำเสนอความจริงแล้วเพราะนั้นกระบวนการเนี่ยเราก็ต้องบอกว่านี่คือจริงเราจริงเราถูกต้อง พี่ทันทีที่เสร็จแล้วพี่ก็บอกกับเพื่อนพี่ว่าชีวิตต่อจากนี้ไปฉันจะอุทิศให้กับประเทศนี้ให้กับพี่น้องประชาชนให้กับประเทศชาติให้กับวงการศาสนาให้กับสถาบันพระมหากษัตริย์ คือชีวิตนี้เนี่ย ที่เหลืออยู่แล้วเนี่ยมัน มันต้องทำสิ่งที่มีค่า
พี่ปองก็ยังเคลื่อนไหวทางการเมืองจากนี้ไปจะระมัดระวังในการเคลื่อนไหวอะไรยังไงมากขึ้นจากเดิมไม่เป็นบทเรียน
เราไม่ต้องใช้ความระมัดระวังเพราะว่าเราไม่เคยทำอะไรที่ไม่ระมัดระวัง เราทำทุกสิ่งที่รอบคอบเสมอเราทำทุกอย่างบนพื้นฐานความคิดและความเชื่อของเรา นั่นคือสิ่งที่เราทำแต่ถ้ากฎหมายบอกว่าอะไรผิดเราก็ไปว่ากันตามกระบวนการของกฎหมายเพราะฉะนั้นความเชื่อความรักความศรัทธาในเรื่องการบ้านการเมืองนะคะเพราะพี่ไม่ใช่นักการเมืองเรื่องการบ้านการเมืองเรื่องบ้านเมืองเนี่ย มันไม่ต้องใช้ความระมัดระวัง เราแค่ใช้หัวใจของเราความรู้ของเราแล้วจับโจทย์ต่างๆเพราะฉะนั้นถามพี่ว่าจะเคลื่อนไหวต่อไปไม่เคลื่อนไหวต่อไปไหมมันก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์บ้านเมืองสถานการณ์บ้านเมืองเป็นอย่างไรถ้าสถานการณ์บ้านเมืองเจอภัยพิบัติไม่ว่าจะเป็นภัยพิบัติในรูปแบบไหนเราสู้เราช่วยเราทำ โดยที่ไม่ต้องลังเลใจหรือระมัดระวังสิ่งใด
ถ้ามีโอกาสถ้ามันเห็นอะไรไม่ถูกต้องก็จะเคลื่อนไหวทางการเมืองต่อไป
พี่ไม่ใช่นักการเมืองพี่เป็นภาคประชาชน
เป็นสื่อมวลชน
ถ้าเราเห็นแล้วเป็นสื่อมวลชนถ้าเห็นอะไรที่มันไม่ถูกไม่ควรพี่ว่าน้องทุกคนก็จะต้องทำเหมือนพี่คิดเหมือนพี่เหมือนกันอะไรที่ไม่ดีไม่งามพี่ว่าสื่อมวลชนทุกคนก็ต้องทำเหมือนพี่เหมือนน้องทุกคนเหมือนกันว่าเราต้องทำเราต้องแก้ไขในสิ่งผิดให้ถูกความทุกข์มันไม่มีขาที่จะเดินมาหาเราเราต่างหากต้องเดินไปหาความทุกข์ไปช่วยคลี่คลายความทุกข์ให้กับพี่น้องประชาชนในฐานะสื่อมวลชนคนหนึ่ง
คำตัดสินในวันนี้มันจะทำให้เราหมดพลัง ทำงานเพิ่มมากขึ้น
ไม่เพิ่มมากขึ้นแบบพี่ทำงานทุกวันโดยที่พี่ไม่ได้เอาเรื่องคดีมาเป็นปัจจัย กังวลในชีวิตเพราะฉะนั้นพี่มีพลังทำงานทุกวันน้องก็เห็นกันก็คงไม่ต้องบอกว่าพลังพี่มีขนาดไหนทุกคนก็เห็นกันเพราะฉะนั้นคำตัดสินวันนี้ก็ไม่ได้เพิ่มพลังหรือทำให้เราลดน้อยถอยลงหรือว่าย่ำอยู่กับที่มันก็ทำให้เราแค่ดีใจโล่งอก หมดทุกข์ หมดโศกหมดโรคหมดภัยแล้วก็ทำงานต่อไปทำให้ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นต่อไปเท่าที่กำลังวังชาจะมีเท่าที่ความรู้จะมีเท่าที่ความสามารถจะมี
โอเคนะครับ
ใช่ไหม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณน้องๆทุกคนนะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกคน
เป็นตัวอย่างที่ดี
ขอบคุณทุกคน
การทำหน้าที่สื่อ
ขอบคุณทุกคนนะ ขอบคุณน้องๆสื่อมวลชนทุกคนนะคะ ขอบคุณมากมาตั้ง20 ปี ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
จบ พี่เนถามอะไรนะ
พูดความรู้สึกนะ โอเค ความรู้สึกยังไง
ก็ดีใจนะครับดีใจที่ได้กลับบ้านแล้วก็สัญญาไว้กับครอบครัวว่าอยากจะกลับไปที่บ้าน แต่ว่าวันนี้เนี่ย ผมก็ได้ตั้งสัจจะอธิษฐานไว้นะครับ ผมจะเดินจากศาลไปกราบ พระพุทธชินสี ซึ่งเป็นพระประธานที่วัดบวร พระพุทธชินสีเนี่ย ที่ฐานพระพุทธรูป พระพุทธชินสีนี้เนี่ยเป็นที่ตั้ง เป็นที่ไว้ของพระสรีลังคารของในหลวงร.9นะครับ ซึ่ง มีความหมายต่อชีวิตและพลังศรัทธาที่พวกผมมีอยู่ ตั้งใจว่าจะเดินไปกราบที่ฐานพระ แล้วก็ ตั้งสัจจะไว้แบบนั้นครับน้องๆครับแล้วก็เนี่ยก็จะเดินกัน ตั้งใจว่าจะเดินกันเงียบๆคนเดียวปรากฏว่ามาศาลพี่ๆหลายคนก็จะเดินไปด้วยนะครับ เดินเพื่อให้กำลังใจกับชีวิต เดินเพื่อที่จะผมคิดว่า มันก็เป็นความเพลิดเพลินนะเดินไป เพราะว่าคดีนี้17 ปีที่เรายากลำบากกันนะครับ แล้วก็วันนี้ก็ไม่นึกว่าจะโชคดีครับ โอเคขอบคุณครับน้องๆครับขอบพระคุณครับ
โล่งแล้วไหมครับตอนนี้โล่งแล้วไม่เหลือคดีอะไรแล้ว
ครับ ไม่เหลือแล้วไม่เหลือแล้วน้อง ขอบคุณครับน้องๆขอบคุณมากเลย
ครับขอบคุณครับ
อ่ะ ผิด